สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ครัวอร่อยแบบบ้านๆ วันนี้มาในเมนูผัดซีอิ๊วบะหมี่กรอบค่ะ ก็เป็นผัดซีอิ๊วที่ทำง่ายๆ แล้วก็ทำไม่ยากเลยนะคะ ก็ถ้าเบื่อผัดซีอิ๊วแบบอื่น ผัดซีอิ๊วเส้นเล็ก ผัดซีอิ๊วเส้นใหญ่ ผัดซีอิ๊วเส้นหมี่ก็ลองหันมาเป็นเส้นหมี่กรอบดูบ้างนะคะ เปลี่ยนรสชาติดูบ้างค่ะ เดี๋ยวเราไปดูวัตถุดิบและวิธีทำกันค่ะ วัตถุดิบอย่างแรกเลยก็คือคะน้าค่ะ ซึ่งเราได้หั่นเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็แช่น้ำไว้ ต่อไปค่ะก็จะเป็นกระเทียมสับ แล้วก็ตามด้วยไข่ไก่1ฟอง ต่อไปค่ะก็คือเส้นบะหมี่ค่ะ บะหมี่เราจะต้องนำไปทอดก่อน ทีนี้เราจะใช้แค่ก้อนเดียว แต่ในการทอดนะคะ เราต้องแยกให้เส้นบะหมี่เขาเนี่ยเป็น2ก้อนก่อนเพื่อที่จะได้ทอดได้ง่ายขึ้น และนี่ค่ะก็คือหมูที่เราหั่นชิ้นไว้เรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มทอดเส้นบะหมี่กันค่ะ ใส่น้ำมันลงไปพอประมาณนะคะ น้ำมันร้อนใส่เส้นบะหมี่ลงไป แยกเขาเป็น2แพรๆนะคะ ทอด2ครั้งเพื่อที่จะได้กรอบได้ง่ายยิ่งขึ้นค่ะ อันนี้คือแพรที่1ตอนนี้ก็ได้แล้วค่ะกรอบแล้วเราก็จะนำขึ้นมาแล้วก็ทอดแพรที่2บะหมี่1ก้อนเราจะแยกทอดเป็น2รอบนะคะ อันนี้ทอดเป็นรอบที่2เราจะเรียกเป็นแพรๆนะ เพื่อที่จะให้เพื่อนๆได้เข้าใจได้ง่ายๆ เสร็จแล้วค่ะเราก็จะนำขึ้นมา และเราก็จะเอาน้ำมันนั้นทิ้งไปนะคะ ตั้งกระทะใหม่ ใส่น้ำมันลงไปเล็กน้อย น้ำมันเริ่มร้อนค่ะ เราใส่กระเทียมสับลงไป ขั้นตอนตรงนี้เราจะผัดให้กระเทียมหอมก่อนนะ ต่อไปค่ะเราก็จะใส่หมูลงไป และเราก็ผัดต่อค่ะ ขั้นตอนนี้เราจะผัดให้หมูสุกก่อน หมูก็สุกเรียบร้อยแล้ว เราใส่ไข่ไก่ลงไปค่ะ แล้วก็ผัดคลุกเคล้าเขาสักเล็กน้อย แล้วก็มาถึงขั้นตอนของการใส่คะน้าค่ะ ในการผัดซีอิ๊วบะหมี่กรอบนะคะ เราจะไม่ใส่บะหมี่กรอบลงไป เราจะใส่ในตอนท้ายนะคะ แล้วค่อยปรุงรสชาติ แต่ตอนนี้เราจะผัดให้คะน้าสุกก่อนค่ะ ตอนนี้ทุกอย่างก็ได้แล้วคะน้าสุกแล้วค่ะ เราใส่หมี่กรอบลงไป เห็นไหมคะ 2 แพร เราก็จะใช้ตะหลิวนะคะ ตัดเขาให้เป็นชิ้น ให้เป็นชิ้นให้แยกออกจากกันนะคะ และเราก็จะมาปรุงรสชาติ อย่างแรกเราจะใส่ซีอิ๊วดำลงไปค่ะ เราก็ในการนะคะปรุงรสชาติซีอิ๊วดำจะต้องเกลี่ยนะคะ ให้ทั่วๆ ต่อไปก็น้ำตาลค่ะ แล้วก็ซอสปรุงรส แล้วก็ซีอิ๊วขาว เพิ่มความหอมด้วยพริกไทยค่ะ โรยลงไปเล็กน้อยค่ะ โรยให้กระจายกระจายนะคะ จากนั้นก็ผัดต่อค่ะ ผัดคลุกเคล้าให้ส่วนผสมเข้ากันค่ะ ผัดแค่พอส่วนผสมเข้ากันเท่านั้นค่ะ จะไม่ผัดนานนะคะ เดี๋ยวเส้นบะหมี่กรอบของเราจะไม่กรอบค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะทำการปิดแก๊สและเราไปจัดเสิร์ฟกันค่ะ นี่แหละค่ะเพื่อนๆก็เป็นอันเสร็จแล้วนะคะ กับเมนูผัดซีอิ้วเส้นบะหมี่กรอบค่ะ